ตอนนี้ผมอยู่ในบูธ Honda Big Wing ที่เซ็นทรัลนะครับผมวันนี้เดินมากินไอติมแล้วมาเจอบูธพอดี เลยถือโอกาส รีวิวเลยแล้วกันนะฮะตัวนี้เลยฮะทีเด็ดของเรานะครับ Rebel 300 นะครับ ตัวนี้ดูผิวๆผมนึกว่าตัว 500 นะครับ
ใช่ครับ
นะฮะก็จะเป็นตัวแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถามพนักงานเขาก่อนดีกว่าว่าตรงนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัว Rebel 300ฮะ
เรือ300ตัวนี้อยู่ที่ราคา140,000นะครับผม
140,000 บาทนี้รวมแต่งแล้วหรือยังครับ
ยังครับ ถ้าชุดแต่งชุดนี้จะอยู่ที่39,600
ยังไม่รวม
บาทครับ
39,600 บาทรวมแต่งหมดแล้ว 15 รายการมีอะไรบ้างครับ
15รายการนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูเป็นชิ้นเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวให้พี่
เริ่มที่ชุด
เขาแนะนำดีกว่า
ไฟหน้าเลยนะครับ ชุดไฟหน้าแต่งนะครับผม
ไฟหน้านะฮะ นะฮะอ๋อเดิม
ครับผมรายการที่ 2จะเป็นท่อไอเสียนะครับ
เดิมจะไม่ใช่แบบนี้เนาะ
ไม่ใช่ครับ
ท่อไอเสียเราไปดูท่อไอเสียกันครับปึ๊บอ๋อเป็นอย่างนี้ฮะท่อไอเสียครับผมสวยมากเลยครับไดโบนะฮะ รายการถัดไปฮะ
รายการที่3จะเป็นการหม้อน้ำนะ
กาดหม้อน้ำนะครับผมเนี่ยฮะเขาจะเป็นแต่งทั้งเซตเลย
แล้วก็ฝาปิดเบรกน้ำมันเครื่องแต่ง
นะครับ ฝาปิดเบรกน้ำมันเครื่องตัวไหนเอ่ยชี้อ๋อตัวนี้
ครับเพิ่มหน่อยครับผม
นี่ โอเคฮะเนี่ยฮะอ๋อสวยงามมากครับ
แล้วก็รายการต่อมานะครับ เป็นบังโซ่ครับ
บังโซ่อู้ตายตาย ตรงไหนฮะ อ๋อตัวนี้เอ้ยเออสวยอ่ะ นะครับ นะฮะผม
รายการต่อมาจะเป็นบังโคลนหน้าฮะ
บังโคลนหน้านะครับบังโคลนหน้าแต่งนะฮะ ครับผม
ยางรายการต่อมาก็เป็นยางหุ้มโช้คครับ
ยางหุ้มโช้คก็คือตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยฮะ ครับผม
รายการถัดมาเป็นอกล่างแต่งนะครับ
อกล่างแต่งนะครับเนี่ยฮะ ชิ้นถัดมานะครับมีตัวไหนแต่งอีกครับ
มันจะเป็นฝาครอบน้ำมันเครื่องด้านซ้ายนะครับ
ฝาครอบน้ำมันเครื่องด้านซ้าย มองไม่เห็นนะฮะตรงไหนเอ่ยเนาะ นะฮะเอาเป็นว่าดูแถวๆนี้แล้วกัน นะครับมีตัวไหนอีกฮะ
ท้ายสั้นนะครับ
ท้ายสั้นแต่งนะครับผมเนี่ยฮะ โอ้สวยมากเลยครับ
รายการถัดมาเป็นพักเท้าล่างครับ
นะฮะ พักเท้าล่างครับถัดไปนะ ตัวแต่งจัดเต็มมากเลยครับบอกว่าราคานี้โคตรคุ้มฮะ
ที่นี่ครับแล้วก็เบรกครับผมมีเบรกมือครับ
เนี่ยนะครับ ก็คือเนี่ยฮะมือเบรกมือคลัตช์นะครับแต่ง
ครับผม
สีดำเท่ๆดุๆเลยนะครับ
อีก2รายการครับก็คือเป็นยางหน้าและยางหลังนะครับ
ยางหน้านะครับจะเป็นยางแต่งนะครับผมเดิมๆจะไม่ใช่แบบนี้นะ
ใช่
ครับอันนี้ถือว่าแต่งแล้วดูหล่อขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ กระจกเนาะกระจกปลายแฮนด์เนี่ยครับเป็นงานแต่งนะครับรู้สึกจะแฮนด์ก็แต่งมั้งเนี่ยใช่ไหมฮะตัวแฮนด์ก็แต่งมาครับเนี่ยเท่าที่สังเกต
ใช่ครับ ใช่ครับในเรื่องของ มาสุสีนะครับ
ใช่ครับ คือแต่งเยอะมากเลยแล้วราคาขนาดนี้ผมว่าคือต้องรีบจัดนะ
ใช่ครับต้องรีบจัดคุ้มมากครับ
ครับราคาสวยมากครับ อีกทีนึงนะราคา
140,000 บาทครับ
140,000 บาทนี่คือยังไม่รวมชุดแต่ง
ใช่ครับ
นะถ้ารวมแล้วนะฮะอยู่ที่
179,600 บาท
179,000 79,000 นะครับผม
ทั้งหมด 15รายการ
15อะไรครับผมว่าถ้าซื้อเป็นแต่งเลยดีกว่านะครับคือมันจบอะ
จบครับ
มันสวย
ใช่
แล้วก็จบคือ ดูผิวผิวเผินผมเลือกตัว500นะตอนแรกเลือกตัว500กำลังจะเข้ามาทักอ้าวกลายเป็นตัว300แล้วแต่งครบแบบนี้บอกเลยว่าราคาโคตรคุ้ม
คุ้มมากครับ
แล้วก็หล่อด้วยนะครับโอเคส่วนคันอื่นนี้ผมก็รีวิวในศูนย์ Honda ไปเยอะแล้วนะครับก็เลยวันนี้เดินมาแล้วบังเอิญเจอตัวนี้ก็เลยถือโอกาสรีวิวนะครับต้องขอขอบคุณพี่
ครับผม
ทางฝ่ายจัดซื้อนะครับก็ให้คำ
ได้ครับยินดีครับ
แนะนำได้ดีมากๆนะครับโอเคยังไงผมก็อาจจะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็มารีวิว Rebel 300แบบสั้นๆกันนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ